ຈະພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວປາສາດຫີນວັດພູເດີ້ ໄປຊື້ປີ້ກ່ອນອື່ນ 20,000 ກີບເທົ່ານັ້ນເດ້ 20,000 ซื้อปี้แล้วเฮาก็ขึ้นรถไปเด้ พี่น้องเอ๋ย มีรถไปส่ง นี่แหละ เฮามาขึ้นรถคันนี้เนาะ ที่นั่งนำกัน ขึ้นแล้วก็รถก็กำลังจะออกไปส่ง ไปแล้ว ไปส่งอยู่พุ้นละเด้อ ปราสาทหินวัดภู
มีหนอง ก่อนสิขึ้นวัดภูก็มีหนองเนาะ ผู้ใด มีหัว ฮอดแล้วเด้อ
รถจะมาส่งเฮาอยู่จุดนี้แหละ กองหิน แต่ก่อนพุ้นน่ะ เพิ่นเอามากองคนโบราณ
จักไหนเนาะ เทิงก็มีอยู่ แต่ว่าหาไหว้บ่เนี่ย ปูกรมท่าอันนี้ก่อน
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พญากรมท่าเด้อ บันทึกภาพเป็นที่ระลึก บ่อนหนทางขึ้นปราสาทหินนี่ก่อน งามหลายเนาะ ฮอดละเด้อ ที่เหลียวเห็นแม่นปราสาทหินวัดภูเลยเด้อ เพิ่นสร้างเป็นสองหลัง คู่แฝดกันเลย สร้างคือกัน ทางขวาและทางซ้าย อยู่ทางกลางมีต้นตาลสองต้น เหลียวผ่านไปแม่นภูเด้หั่น ปราสาทหินทางเบื้องขวามือเนาะ อันนี้น่ะ เบิ่งเต็มๆ เลย เบิ่งดูศิลปะลวดลายของคนโบราณสมัยแต่ก่อน แม่นหินทั้งนั้นเลย มาเบิ่งก้ำขวาก็คือกัน เอาหินสร้างเลย คือกันทั้งขวาทั้งซ้ายเลยเนาะ เข้าไปเบิ่งข้างในกัน
โอ้ ข้างในมีหยังอยู่
<laughs> มาฮอดจุดนี้เห็นว่างามหลาย มักหลายก็เลยบันทึกภาพไว้ก่อนเพื่อเป็นที่ระนึกเนาะ นี่คือทางขึ้นไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อ
เด้ เฮากำลังเอานกนำเพิ่นเนาะ เพื่อเฮาจะไปปล่อยนก นี่ ปล่อยนก พระเจ้า
พญากรมท่า
อยากพญากรมท่าอยู่เทิงๆ พุ้นหวา
บ่เทิงแท้ นี่เด้ มีต้นจำปานี่ก็
โอ้ ต้นจำปานี่บอกพญากรมทา เฮาจะไปปล่อยนกอยู่พญากรมทา เฮามาแล้ว เฮาต้องเฮ็ดบุญเด้อ นี่ขึ้นหกเขา เฮามาวัดภูจำปาสัก เฮาจะขึ้นเมือถ้ำพระฤาษีแล้ว ขึ้นเมือบ่อนแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์พุ้นแหละ จะไปกินแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ จะไปขอพร พอเฮามาฮอดวัดภูจำปาสัก อันอยู่ทางหลังนี้คือวัดภูจำปาสัก เจ้า วันนี้เฮาจะขึ้นมาหาพญากรมทา <laughs>
เฮาจะขึ้นไปเทิงนี่เนาะ บัดนี้มาถึงจุดพระเจ้ากรมทา เฮาก็ปล่อยนกเรียบร้อยแล้ว ทำบุญปล่อยนก แล้วก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนหมากเบง เพื่อไปขอพรจากพญากรมทา พญากรมทานี่แหละขอพร ให้เพิ่นปกปักรักษาอยู่ดีมีแฮง มีโชคมีลาภ เฮาขึ้นไปต่ออีกเนาะ เพื่อจะให้ถึงจุดหมายพุ้นแหละ ไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปบ่อนปราสาทหินเทิงภูพุ้นแหละเนาะ ถ้ำพระฤาษีพุ้น มาเด้อ มาเด้อ กะไคแด่ มาฮอดบ่อนนี้ละเพียง บัดนี้ขึ้นขั้นไดมาละ อาวไคหน่อยหนึ่ง ต่อไปนี่เนาะ ชันเด้บ่อนนี่นะ ยาวไกลอีกเนาะ สองฟากทางนี่แม่นต้นจำปา หอมหอม ดอกจำปาสูงกำลังบาน ส่งกลิ่นหอมมา <laughs> ได้ดมกลิ่นดอกจำปา คือว่ามีแฮงได้หน่อยหนึ่ง ขึ้นขั้นไดก็ได้ ถึงว่าจะเมื่อยก็ได้เนาะ เอ้ย
ขึ้นมาฮอดพี้แล้ว เสื้อสิฮอดเนาะ มันธรรมดา สูง สูง มาเด้อ เหลียวเบิ่งผู้อยู่ลุ่ม ยังอยู่พุ้น มา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลย เฮาขึ้นฮอดก่อนแล้ว อันนั้นคือบ่อนเฮาขึ้นมาถึงแล้ว อันนั้นเอาให้เบิ่งทางลุ่มบ่อนเฮาขึ้นมาเนาะ <laughs> ขึ้นมา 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 มาเลย มาเลย มา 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 <laughs> เฮายังสิขึ้นอีก มีขั้นไดขึ้นอีก ยังอีก ยังอีกยอดหนึ่ง เฮาสิไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ยังอยู่
ໄປ ກຽມຂຶ້ນອີກ ຍັງບໍ່ທັນຮອດເດີ້ ຍັງຕັ້ງສອງໂຍດພຸ້ນໃດ໋. ຄັນໄດບ່ອນນີ້ແລ້ວກໍຍັງມີອີກຢູ່ເນາະ ສຸດຈະຮອດບ່ອນຖ້ຳພະລືສີ. ເອົາ ສູ້ໆໆ ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນເລີຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ້. ຂຶ້ນເມືອ ຂຶ້ນເມືອ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ເມື່ອຍກໍຢຸດ. ມາຮອດແລ້ວ ຂໍນັ່ງພັກຜ່ອນຈັກໜ່ອຍກ່ອນ ເມື່ອຍຫຼາຍ ແລ້ວຊິນັ່ງໄປ ກຳລັງໄປເດີ້ ຖ້າຜູ້ໜຶ່ງ. ເອົາ ຍ່າງໄປກ່ອນ ໄປໆ ຂຶ້ນມາກ່ອນເດີ້ ເມືອຖ້າຢູ່ເທິງພຸ້ນແຫຼະ. ຊິຄ່ອຍຍ່າງຕາມຫຼັງ ເພາະວ່າຍັງມີຜູ້ໜຶ່ງ ຊິຖ້າລາວກ່ອນເດີ້. ໂອ້ ເກັ່ງຫຼາຍເນາະ ເອື້ອຍເສື້ອສີບົວກັບອ້າຍເສື້ອສີຟ້ານີ້ ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນມາເລີຍ ຂຶ້ນມາໂລດ. ກະຊັນເດ້ນີ້ນະ ຊັນຫຼາຍເນາະ ບ່ອນຂັ້ນໄດວັກສຸດທ້າຍແລ້ວນີ້ ບ່ອນສຸດທ້າຍແລ້ວຈະໄປເຖິງແລ້ວນີ້ ເຖິງຖ້ຳພຸ້ນນີ້ນະ. ຄ່ອຍຂຶ້ນ ຄ່ອຍຂຶ້ນໄປ ເຮົາກໍໄດ້ເມື່ອຍ. ຫາຍໃຈຍາວໆແລ້ວຈຶ່ງຂຶ້ນ. ອ້າວ ຂຶ້ນແມ ຂຶ້ນແມ ໄປ ຂຶ້ນ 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 ບໍ່ຕ້ອງລໍ ບາຍບາຍ <laughs> ໄປ ຂຶ້ນມາ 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 ໝູ່ຖ້າຢູ່ ຖ້າ ມາ ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນຕາມໄປຫາໝູ່ເດີ້. ເອີຍ ເຮົາຈະຮອດຈຸດໝາຍແລ້ວໄດ໋ ເຮົານີ້ນະ ໃກ້ແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ເຮົາ ຊຸຍ ຮອດແລ້ວ ດີໃຈ ໄຊໂຍ ໄຊ ໄຊ ໄຊໂຍ ມາຮອດແລ້ວ. ເຮົາຊິແນມເຫັນປາສາດຫີນຢູ່ເທິງພູພີ້ເດີ້ ນີ້ ປາສາດຫີນຢູ່ເທິງພູພີ້ນະ. ເຮົາມາຮອດຈຸດໝາຍແລ້ວໄດ໋ນີ້ ຕອນນີ້ນະ. ນີ້ຄືຂ້າງນອກຂອງປາສາດຫີນເນາະ. ໂອ້ຍ ແມ່ນຄົນບູຮານສ້າງແຕ່ກ່ອນເປັນຫີນໝົດເລີຍ ງາມ ສວຍງາມ ສິລະປະແຕ່ກ່ອນເນາະ. ໄປ ເຂົ້າໄປທາງໃນປາສາດຫີນເນາະ ໄປຂໍພອນພະເຈົ້າໃຫຍ່ເດີ້. ສາທຸ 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 ໃຫ້ລູກຫຼານມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຢູ່ດີມີແຮງ ມີໂຊກມີລາບ ໂຊກໄຊເດີ້. ໂດຍ ມາເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນສ້າງຫີນເນາະ ເພິ່ນສ້າງຫີນຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ຄົນສະໄໝບູຮານ ແລ້ວເພິ່ນກໍເອົາໄປສ້າງເປັນ prasart hin Watphou champasak ແລ້ວກໍເປັນກ້ອນຫີນຕ່າງໆ ປ່ຽງຫີນເຮັດຫົນທາງຂຶ້ນມາໃຫ້ເຮົານະ. ເພິ່ນສ້າງຫີນຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ແລ້ວເພິ່ນກໍສ້າງເປັນແຜ່ນສີ່ຫຼ່ຽມ ແຜ່ນສາມຫຼ່ຽມ ເພິ່ນເຮັດເປັນກອບຮູບ ແລ້ວກໍເຮັດເປັນໂຕະນັ່ງຮັບແຂກໄດ້ເນາະ. ທີ່ເພິ່ນເອົາໄປສ້າງນະ ເພິ່ນສ້າງຢູ່ບ່ອນນີ້ ເຮົາກໍໜ້າເຫຼືອເຊື່ອເລີຍວ່າສະໄໝກ່ອນເພິ່ນເອົາອີ່ຫຍັງມາຕັດ. ຫີນນີ້ເປັນຫີນພູເຂົາ ຫີນຜາແທ້ໆ ແຂງຂະໜາດເລີຍ. ນອກຈາກນັ້ນເພິ່ນກໍຍັງຂວດເດ້ ເພິ່ນຍັງຂວດ ຫີນເປັນຮູບສິງໂຕນີ້ເດ້ ມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຮູບແຂ້ ເພິ່ນຂວດໃສ່ຫີນໄວ້ເນາະ ເປັນຮູບໂຕແຂ້.
ໄປເບິ່ງບໍ່ນ້ຳສັกสิทธิ์ນຳກັນເດີ້. บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะอยู่บ่อนนี้เนาะ
ເຮົາຈະເອົານ້ຳສັກສິດໃສ່ຫົວ ຫຼືວ່າກິນ ຫຼືວ່າເອົາໄປອາບແລ້ວຂໍພອນວ່າໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ມີໂຊກມີໄຊ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ອັนนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งโตนลงมาเนาะ สิทธิ์เนาะ เจ้า ไหลลงมา ซึ่งน้ำ
คันสิกินละโต่งเอา คันนั้นอาสิอาบละตักเอานี่
นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เบิด คือบ่อนย้อยลงมาเนาะ บ่อนนี้ เด้ เห็นบ่
ได้
เด้
โต่งแล้วมันกินได้นะ
เห็นบ่
ถ้าว่าอันตักเอาแล้วก็ไปอาบ
อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไหลลงมาเนาะ เด้
กินได้ เออ กินได้
อ้าว ขอดีเด้อ สาธุเด้อ เฮาก็เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นำเพิ่นก่อน ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง หายพยาธิโรคา หายเคราะห์หายเข็ญ เคราะห์เข็ญเอ็นฮ้ายให้หนี มีแต่โชคแต่ไซเด้อ
เอาเข้าไปโต่งไงเด็ก